สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มาพร้อมกับเสื้อกีฬาสวยๆนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นเสื้อทีม เป็นเสื้อทีมบอลนะคะ มาจากทีมตำละยำปั่นเย็นโอ้ยชื่อน่ารักมาก ฟังแล้วหิวเลยตำด้วยยำด้วย แล้วก็ปั่นเย็นด้วยนะคะ ก็ชื่อทีมน่ารักมากค่ะสำหรับวันนี้เป็นเสื้อทีมบอลนะคะ ที่เป็นงานสกรีนค่ะ งานสกรีนของทางร้านนะคะ ก็สามารถเลือกตำแหน่งงานสกรีนได้นะคะ เช่นเลือกจะเป็นเอ่อเป็นเซตก็คือชื่อทีม แล้วก็เบอร์นักเตะนะคะ อย่างของตัวสีเหลืองที่เห็นก็คือจะข้างบนนะคะตำระยำปั่นเย็นจะเป็นชื่อทีม แล้วก็จะเป็นเบอร์ก็คือเบอร์สิบเก้านั่นเองค่ะ ส่วนตัวสีม่วงชมพูนะคะ สีนี้ก็สวยนะคะ เหลืองม่วงก็เวลายืนด้วยกันเท่เลยค่ะ สีสวยมากอยู่แล้วนะคะ ม่วงชมพูนะคะ ด้านหลังก็จะสกรีนเช่นกันค่ะ เป็นเสื้อของผู้รักษาประตูนั่นเองนะคะ ส่วนเสื้อของนักเตะนะคะ เป็นโทนสีเหลืองดำค่ะ สีสวยมากนะคะสำหรับใครที่อยากได้เสื้อด่วนนะคะ เสื้อด่วนหมายความว่า กำลังจะต้องเตะภายในไม่เกินหนึ่งอาทิตย์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้องการสกรีนเสื้อทีมแบบด่วนเลย ก็คือมีชื่อทีมด้วยมีเบอร์นักเตะด้วยก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ยินดีมากๆเลย หรือโทรมาคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ เก้า เก้า สอง แปด สอง นะคะ ทางร้านก็จะได้เช็คคิวให้ค่ะว่าเสร็จทันไหมได้วันไหนสรุปงานกันอะไรแบบนี้นะคะสำหรับทีมนี้นะคะก็คือตำระยำปั่นเย็นนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบเสื้อที่เป็นแบบเสื้อสำเร็จอยู่แล้ว สวยอยู่แล้วไม่ต้องสกรีนเพิ่มก็สวยอยู่แล้วนะคะ ส่วนด้านหลังก็แค่สกรีนชื่อทีมกับเบอร์นักเตะเข้าไปแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับใครที่อยากเห็นลายเสื้อแบบชัดๆนะคะ ว่างานจริงจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆค่ะ งานเสื้อนะคะ คอเสื้อจะเป็นคอ V นะคะ แต่คอ V จะมีมิติเพิ่มมาก็คือให้ดูนะคะ ตัวสีม่วงกับตัวสีเหลืองนะคะ ตรงคอค่ะก็จะเป็นม่วงเหลือง แต่จะมีเล่นเล่นสีขาวเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นงานตัดต่อ งานตัดต่อก็จะทำให้ดีไซน์เสื้อยากขึ้นนั่นเองนะคะ ง่ายๆเราไม่ทำเราทำแบบยากๆ แล้วก็ตัวเสื้อนะคะจะมีลวดลายกราฟิกค่ะ ด้านบนตรงช่วงหัวไหล่หน้าอกนะคะ กราฟิกจะชัดมาก แล้วก็ที่เห็นบนเสื้อนะคะ ที่เป็นสะเก็ดสะเก็ดสีดำกับสีชมพู อันนี้ไม่ใช่เลอะสีนะคะ แต่เป็นดีไซน์ของกราฟิก เป็น เป็นเหมือน เอ่อ สะบัดสีนั่นเองค่ะ แต่ทุกตัวก็จะเป็นคล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ เพราะเป็น pattern เดียวกัน เสื้อสีเหลืองก็จะเป็นเหลืองค่ะ เสื้อสีม่วง พื้นเสื้อก็จะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็จะมีตรงชายเสื้อนะคะ ด้านล่างสุด ด้านล่างสุดก็จะมีงานไล่โทนสีตรงกลาง ตรงกลางเสื้อนั่นเองนะคะ ยิ่ง เอ่อ ตรงปลายเสื้อก็จะยิ่งเห็นสีชัดมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นไล่มาเป็นสีดำกับสีชมพูค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ที่ทางร้านทำเพิ่มมาให้ก็คือ ตามแบบที่ลูกค้าสั่งก็จะเป็นชื่อทีมกับเบอร์นักเตะนะคะ ตรงนี้สามารถเลือกได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองนะคะ แนะนำสกรีนสีดำสวยที่สุดแล้ว เพราะว่าจะเด่นแล้วก็ชัดที่สุดนะคะ นี่คืองานสกรีนนะคะ ส่วนสีม่วงนะคะ สีม่วงด้านหลังก็จะมีงานสกรีนเหมือนกันค่ะ สีม่วงนะคะ ด้านหลังเราก็จะสกรีนเป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นชัดแล้วก็สวยที่สุดนะคะ ได้เข้ากับตัวเสื้อของนักเตะที่เป็นสีเหลือง เพราะถ้าสกรีนสีดำเข้าไปจะมองไม่เห็นนะคะ สีม่วงกับสีดำสีจะกลืนกันนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นชื่อทีมนะคะ ตำระยำปั่นเย็นค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวทีมนี้รู้สึกว่าลูกค้า เอ๊ะ ลูกค้าจะมา เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ได้มาร้านนะคะ เดี๋ยวต้องไปส่ง ต้องไปส่งเหมือนกัน ส่วนมากลูกค้าจะสั่งมาจากต่างจังหวัด แล้วก็เรามีบริการจัดส่งนะคะ ส่งเคอรี่ขนส่งทั่วไป เจ แอนด์ ที ได้หมด หรือจะส่งรถตู้สายใต้ หรือจะเป็นที่หมอชิดก็ได้นะคะ ยินดีมากๆเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบรีวิวงานเสื้อทีม เสื้อฟุตบอลไว้เท่านี้นะคะ สำหรับงานสกรีน สำหรับใครที่อยากได้เสื้อทีมนะคะ ก็ยินดีมากๆ ก็ทักมาคุยกันได้นะคะ หรือดูแบบแบบเสื้อของทีมตำระยำปั่นเย็นก็ได้นะคะ เสื้อสวย แล้วก็งานสกรีนสวยอยู่แล้วก็เอ่อลงตัวมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ